968 คน บัดนี้พร้อมแล้วนับ
ยึดมั่นในคุณธรรม ความซื่อสัตย์สุจริต เพื่อสร้างความเป็นปึกแผ่นมั่นคงให้กับกองทัพอากาศของเรา ตามที่มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม แต่งตั้งให้พลอากาศเอกจอมรุ่งสว่าง รับราชการสนองพระเดชพระคุณในตำแหน่งผู้บัญชาการทหารอากาศ ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2559 นั้น การจากไปของผมในวันนี้เป็นการจากไปตามวาระของการรับราชการ หากมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ผมและครอบครัว จะให้การสนับสนุนกองทัพอากาศได้ ผมยินดีด้วยความเต็มใจอย่างยิ่ง บัดนี้ ได้เวลาสมควรแล้ว ผมขอมอบหน้าที่ในตำแหน่งผู้บัญชาการทหารอากาศ และการบังคับบัญชาทั้งปวง ให้แก่พลอากาศเอกจอมรุ่งสว่าง ผู้บัญชาการทหารอากาศคนใหม่
ท่านได้ให้ความสำคัญในการพัฒนาศักยภาพกำลังพลให้มีความรู้ความสามารถ สำนึกรับผิดชอบในหน้าที่ราชการ ทำให้กระผมได้ประจักษ์ถึงความเมตตา เอื้ออาทร ห่วงใยต่อพี่น้องข้าราชการ
กรมกองพันนักบินอากาศเป็นกรมอากาศโยธินนะครับซึ่งจัดอยู่2กองพันคือกองพันอากาศโยธิน
ผู้ทำหน้าที่คทากรคือพันจ่าอากาศเอกลือศักดิ์โยวผุยการกรมนักเรียนเรืออากาศรักษาพระองค์นาวากาศเอกคมกฤษเพชรสุข ผู้บังคับกองพันนักเรียนเรืออากาศรักษาพระองค์นาวากาศอากาศ เตอร์ ที่พี่น้องกลับมาอรัญประเทศนะครับ เพื่อที่จะได้ให้การเคารพนะครับท่านผู้บัญชาการทหารอากาศและว่าที่ผู้บัญชาการทหารอากาศนะครับในโอกาสเกษียณอายุราชการวันนี้ด้วยความเคารพอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะเป็นประธานนะครับในการสวนสนามในวันนี้ครับ มอบหน้าที่ผู้บัญชาการอากาศ นะครับถือว่าเป็นพระสำคัญของกองทัพอากาศ ที่เราจะได้มีการได้พัฒนาผู้บัญชาการ วันนี้มา การต่อการต่างๆให้มีความก้าวหน้ามากขึ้นนะครับจนกองทัพอากาศมีความพร้อมในการปฏิบัติกิจนำไปสู่
ปริยา
กองทัพอากาศพยายามจะทำให้เป็นบริหารบุคลากรด้วยที่เฝ้าถนัด แล้วก็มีมาตรฐานงานชัดเจน นี้ถามว่าคนที่มีอยู่แล้วมีสถานภาพ ยังไงบ้างใช้ได้แต่ว่าต้องการให้เกิดมาตรฐานชัดเจนแล้วก็มีการเรียนรู้ต่อเนื่อง ในระบบสายวิทยาการกำลังพลครับผม